ใครจะแคร์ตัวตนของคุณ ใครจะแคร์ความก้าวหน้าของคุณ ใครจะแคร์คุณค่าในตัวคุณ ใครจะแคร์ความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ ที่ Beiersdorf เราแคร์ในทุกสิ่งที่เป็นคุณ
ชื่อเภสัชกรหญิงประภาพิมลพิพิธปิยปกรณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อ ทำงาน Beiersdorf มาประมาณปีครึ่งค่ะ ตอนนี้ทำตำแหน่งMedical Product Specialist ค่ะ ก็ดูแล Eucerin ในโรงพยาบาลเนาะ ก็จะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Eucerin กับคุณหมอที่เป็น Specialist ทางด้านผิวหนังหรือว่าแผนกเด็ก Eucerin นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักเนาะ แล้วก็ประสิทธิภาพดี ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าควรจะมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ก่อน ด้วยความที่เชื่อมั่นใน Eucerin นะคะก็เลยตัดสินใจมาสมัครที่นี่ค่ะ ต้องบอกว่าไม่ได้ทำงานมาประมาณ 10 ปีค่ะ ด้วยเหตุผลทางครอบครัวเนาะแล้วหลังจากที่อะไรหลาย ๆ อย่างมันเริ่มลงตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ควรจะกลับมาทำงานได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจ สมัครงาน ก็จะมีคนที่เหมือนสบประมาทอยู่เหมือนกันว่า เอ้ย ไม่ได้ทำงานมานานแล้ว จะตามคนอื่นทันไหมจะทำงานเป็นอยู่หรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกว่าก็ซาบซึ้งที่ Beiersdorf ให้โอกาสกลับมาทำงาน ให้คุณค่ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบ working woman เนาะขอบคุณที่เชื่อมั่นว่าสามารถจะทำได้จริง ๆ คือทำให้รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิต ในฐานะคนคนหนึ่งอะได้เต็มที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ถ้าในส่วนของการ support อะค่ะ ตอนที่เริ่มเข้ามาทำเนี่ย คือทาง HR ก็จะมีโปรแกรมสำหรับบุคลากรใหม่ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นตัวช่วย คือเราจะได้คุยกับพี่ๆทุกแผนกเลยว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วเขาจะเกี่ยวข้องกับหน้ากับตำแหน่งของเรายังไง มันก็ทำให้เรารู้ว่าเวลาทำงานจริง ถ้าเรามีเรื่องที่จะต้อง co เรื่องนี้อย่างเงี้ย ก็คือต้องติดต่อใคร หรือว่ามันก็เป็นการปูพื้นฐานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้เราไม่เคว้ง ค่อนข้างต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็น safe zone มากๆ ถามว่าแบบ happy กว่าทุกที่ที่เคยอยู่มาไหม คือตอบได้เลยว่าใช่ค่ะ เหมือนบริษัทใส่ใจพนักงานมากๆ คือความใส่ใจมันไม่จำเป็นต้องออกมาในรูปแบบของค่าตอบแทนหรือว่าสวัสดิการอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือไม่ว่าจะเป็นแบบอีเวนต์กิจกรรมแบบวันสำคัญต่างๆ มีของไปให้คุณแม่ในวันแม่อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจัดกิจกรรมในองค์กรที่เหมือนให้มันร่วมสนุกกัน แล้วก็มีแบบของรางวัลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือที่เนี่ยปาร์ตี้เยอะมาก <laughs> คือดูแลจิตใจแล้วก็แบบเหมือนเน้นคลายเครียดให้พนักงานแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเป็นคนไม่ชอบเข้าออฟฟิศ แต่ว่าที่เนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเข้าออฟฟิศค่ะ ก็คือเหมือนแบบด้วยบรรยากาศที่มัน relax เนาะแล้วก็แบบอยู่กันเหมือนแบบก็คุยกันได้หมดพี่น้องกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าที่เนี่ยค่อนข้างมีความอบอุ่น อันเนี้ยคือที่รู้สึกหลักๆเลยเนาะก็เป็นองค์กรที่แบบน่าอยู่ แล้วก็สามารถจะอยู่ได้แบบ ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องความอบอุ่นแล้วก็ความสุขเป็นหลักอะค่ะถ้าพูดถึง Beiersdorf